เทสลาเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีครับ กับการเปิดตัวหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์รุ่นใหม่อย่าง Optimus Gen ทู เมื่อ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา พร้อมกับความสามารถที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งสามารถทำอะไรได้บ้างนั้น ไปชมพร้อมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ การปรับปรุง Optimus Gen ทู นี้ เจ้าหุ่นยนต์มีทั้งฟีเจอร์และคุณสมบัติใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Actuator หรืออุปกรณ์แปลงพลังงานให้เป็นการเคลื่อนที่ และเซ็นเซอร์ที่ออกแบบมาใหม่ทั้งหมด โดยการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดที่สุดคือส่วนคอครับ ซึ่งสามารถหันซ้ายหันขวา และก็ผงกหัวได้แล้วในตอนนี้ ส่วนเท้ามีการปรับปรุงให้มีรูปแบบเหมือนกับเท้าของมนุษย์ของเรามากขึ้น แต่ว่ายังคงไม่มีนิ้วเท้าอยู่ตอนนี้ และที่ตัวเท้าก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงกระทำและแรงบิดของเท้าด้วย ด้านความเร็วก็มีการอัปเกรดขึ้นเป็น สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเดิมที่ทำได้ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบ ครับ ที่เพิ่มขึ้นมา ในด้านกายภาพก็มีการพัฒนาน้ำหนักตัวให้ลดลงไป สิบ กิโลกรัม โดยที่คุณสมบัติอื่นๆที่เคยมีในเจนแรกก็ยังอยู่ครบครับ ในเรื่องของสมดุลการทรงตัวก็มีการพัฒนาขึ้นมา ในวิดีโอจะเห็นได้ครับว่า Optimus สามารถงอเข่าย่อตัวเหมือนกับนั่งเก้าอี้กลางอากาศได้ โดยที่ไม่เสียสมดุลการทรงตัวเลย ทั้งนี้ในการทำงานของหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ครับ ความท้าทายที่สุดก็คือการทำงานของมือและก็นิ้ว ซึ่ง Optimus Gen ทู ได้แสดงความสามารถในการหยิบเปลือกไข่ได้โดยไม่แตกครับ ทั้งนี้ในทางเทคนิคบอกว่า หุ่นยนต์ Tesla Bot ในเจเนอเรชันที่ สอง ตัวนี้มีค่า degree of freedom หรือองศาการหมุนอิสระอยู่ที่ สิบเอ็ด ในขณะที่มือและนิ้วของมนุษย์มีค่าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ในปัจจุบัน ซึ่งแปลว่า Optimus Gen ทู มีความสามารถใกล้เคียงกับมือของมนุษย์มากยิ่งขึ้นครับ โดยก่อนหน้านี้ Tesla เคยบอกว่ามีแผนที่จะนำ Tesla Bot หรือว่า Optimus ไปใช้งานในบริษัท เพื่อเป็นการสาธิตให้ดูว่ามันสามารถนำมาใช้งานได้จริง พร้อมกับบอกว่ามีแผนที่จะวางจำหน่ายด้วย ด้าน อีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla ก็เคยบอกเหมือนกันครับว่าเขามีความมั่นใจว่า Optimus จะเข้ามาสร้างมูลค่าให้ Tesla ได้ในระยะยาวอีกด้วย โดย Optimus หรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อว่า Tesla Bot เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ทำงานซ้ำซากจำเจได้ โดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ และประกาศเปิดแผนพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ และบริษัทก็เปิดตัวหุ่นยนต์มาแล้วทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ก็คือ Bumblebee ซึ่งเป็นตัว demo ซึ่งเปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา รุ่นต่อมาคือ Optimus Gen วัน ซึ่งมีจัดแสดงในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานี้ด้วย และรุ่นล่าสุดที่เปิดตัวเมื่อ สิบสาม ธันวาคมนี้ ก็คือ Optimus Gen ทู นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ บริษัทไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับตัวหุ่นยนต์ Gen ทู ตัวนี้แต่อย่างใด แต่รุ่นก่อนหน้าอย่าง Optimus Gen วัน ตัวหุ่นยนต์ก็มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม ซึ่งในครั้งนี้ก็มีการลดน้ำหนักไปอีก สิบ กิโลกรัม ก็แปลว่าเหลืออยู่ที่ หกสิบสาม กิโลกรัมเท่านั้น ทั้งนี้ในช่วงท้ายของวิดีโอมีการขึ้นข้อความครับว่า โปรดจับตาว่าครั้งหน้า Optimus จะทำอะไร ซึ่งก็แปลว่าต้องรอดูครับว่า อีลอน มัสก์ และ Tesla ของเขาจะเผยรายละเอียดเกี่ยวกับ Optimus Gen ทู ตัวนี้เพิ่มเติมอย่างไร และแน่นอนครับว่าทุกการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ ที เอ็น เอ็น Tech ไม่พลาดที่จะมานำเสนอในคลิปถัดๆไปครับ